ถ้าพี่น้องอยู่ในกลุ่มนาน จะรู้ว่าต๋อมอะเติบโตจากกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะพี่น้อง ก็คือแบบต๋อมก็นอกจากเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐาน แต่พระวิญญาณก็ ทรงนำให้ต๋อมอะทักไปหามามีพาว คือตอนนั้นก็ทักไปหามามีพาวเรื่อยๆ ตอนนั้นคือแฟนไม่สามารถทานข้าวได้เลย การเจ็บป่วยต๋อมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบร้ายแรงถึงขั้นนี้อะพี่น้องคำอธิษฐานของพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อพระเจ้าให้กำลังพี่น้องแบบเกิดการแบบฟื้นฟูในร่างกายในจิตวิญญาณ
อืม
สวัสดีมามิพาและสวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะคะ ตอมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลย ก็คือวันนั้น ก็คุยกับพระเจ้าว่าลูกอยากจะเป็นคำพยาน แต่ก็เห็น พี่ไก่แล้วก็คุณเจอคนลงชื่อไปแล้วตอมก็เลยไม่กล้าลง แล้วก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็เป็นวันที่ ได้ประชุมกันเนาะที่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไปผ่านน้องซี ให้มีคำพยานขึ้นอีก ก็คือถ้าพี่น้องอยู่ในกลุ่มนาน จะรู้ว่าต๋อมอะเติบโตจากกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะพี่น้อง ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ ก็อาจจะยังไม่รู้ต๋อมมาก แต่สำหรับคนเก่าก็จะรู้ว่าต๋อมมาโตในกลุ่มนี้เลยค่ะพี่น้อง ต๋อมก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะในวันที่แบบเราอ่อนแอค่ะพี่น้อง ตั้งแต่แฟนมาป่วยเริ่มหลังจากปีใหม่ไม่นานคือแฟนต๋อมป่วยไม่ได้ป่วยธรรมดาค่ะพี่น้องแบบล้มหมอนนอนเสื่อ ก็คือไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ก็คือแบบต๋อมก็นอกจากเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐาน แต่พระวิญญาณก็ ทรงนำให้ต๋อมทักไปหามามิพาว คือตอนนั้นก็ทักไปหามามิพาวเรื่อยๆ ตอนนั้นคือแฟนไม่สามารถทานข้าวได้เลย ก็คือกินข้าวไม่ได้ แล้วก็กินได้แต่น้ำอยู่หลายๆเดือนน้ำหนักหายไป10 กว่าโล ก็อธิษฐาน ก็มามิพาวเขาก็บอกว่าให้ทานข้าวต้มให้ทานโจ๊กอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องด้วยความเชื่อฟังก็ทำ แล้วก็ เรื่อยๆค่ะพี่น้องก็คือเริ่มที่จะทานได้ จนทุกวันนี้คือทานอาหารเม็ด ทาน กับข้าวได้เป็นปกติ ต๋อมก็แบบขอบคุณพระเจ้าก็คือแบบ การเจ็บป่วยต๋อมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบร้ายแรงถึงขั้นนี้พี่น้องมา มาเดือน ปลายมีนาการมันก็ออกชัดในการป่วย ก็คือถ้าพี่น้องสังเกตอะเมื่อก่อนที่ตอนเข้ากลุ่มใหม่ๆตอนจะอยู่จนจบ กลุ่มตลอดพอ 3-4 เดือนมาเนี่ยตอมจะ อยู่ไม่จบราชานะคะพี่น้องจะหลับไปเลยเพราะว่าจะนอนน้อยมาก ก็คือแบบแฟนก็มีการแบบทั้งนอนไม่หลับทั้งแบบ เจ็บตามตัวทั้งอะไรตอนนี้อะไรตอมก็ต้องดูแลทั้งแฟน ต้องอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็คือแบบเหนียวทหารเนาะ พอเข้ามาคือเกิดผลนะคะพี่น้อง พอมาเดือนเมษาก็คือแบบ นอนติดเลยอะ นอนแบบ บนที่นอน ก็ทักหากันมานี้เช้า ก็อธิษฐานกัน แล้วก็พี่น้องไม่กี่คนนะคะตอมก็เขียนข้อความไป มันนิดเดียวพี่น้องที่ว่าคำอธิษฐานของพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อ มันทำให้แบบ ต่อมก็แพ้แล้วก็แบบ เหมือนพระเจ้าเจิมอะ พระเจ้าให้กำลังพี่น้อง แบบเกิดการแบบ ฟื้นฟูอะฟื้นฟูในร่างกายในจิตวิญญาณ
อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วทีนี้เดือนเมษาค่ะพี่น้อง พอพฤษภาคือเดือนเมษา ต๋อมก็มี รายรับต๋อมเข้ามาจะอยู่หมื่นต้นๆ ต๋อมก็ยังติดหนี้เขาก็คือจ่ายออกหมดและตังกินตังอยู่ ก็จะต้องเอาที่แฟนวันที่แฟนหาไม่ได้เลยตั้งแต่เมษา และพฤษภาพี่น้อง
อืม
ลูกก็ต้องเปิดเทอมคือคนเล็กน้องอ้ำอ่ะก็จะต้องจ่ายค่าเทอมอีกคนก็ต่อมหาลัย เป็นจังหวะที่เราไม่มีตังค์ในบัญชีเลยพี่น้องเกลี้ยงหมดเลยแล้วลูกสาวที่จะต่อ มหาลัยเขาก็อยากได้ iPad สิ่งหนึ่งที่ต่อมานอกเหนือจะเข้ามาในกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อธิษฐาน นมัสการกันในครอบครัวค่ะพี่น้องจับมือกันวันนี้ค่ะบอกว่า จุ่มหัวกันนะลูกก็ทำนมัสการร่วมกัน อ่ะ ก็ฝากไว้กับพระเจ้าพี่น้องเกิดการอัศจรรย์ขึ้นพอเปิดเทอมปั๊บ ไอ้คนเล็กจะต้องจ่ายค่าเทอมไอ้คนโตก็ต้องจ่าย และ iPad ที่สัญญากับลูกไว้ มันก็เป็นคำอธิษฐานนะพี่น้องก็คืออยากได้ให้เขาอยากได้ให้เขาอะแต่สิ่งหนึ่งไม่มีเลยพี่น้องมีแต่พระเจ้าและพระเจ้าก็มาทันเวลา ในวันเงยหน้าขึ้นไปเงยหน้าขึ้นไปมองที่ภูเขาของพระเจ้าอ่ะการช่วยกู้มาจากพระเจ้า ความอุปถัมภ์ก็มาจากพระเจ้าคือพูดทุกวัน พี่น้องพอเปิดเทอมปุ๊บ ได้จ่าย ค่าเทอมน้องอ้ำและของน้องแอน ก็ขอบคุณพระเจ้าคือแบบ iPad ก็ได้มาพี่น้องเป็นการอัศจรรย์มากเลยอ่ะคือแบบแล้วค่าเทอมไอ้คนต่อมหาลัยอ่ะคนที่อ่ะ มีพี่น้องอวยพรมาแล้วพี่น้องอ่ะเป็นพี่น้องต่างคริสตจักรด้วยนะคะพี่น้อง ในช่วงที่แฟนป่วย pastor ได้เดินทางไปต่างประเทศไปหามามิชาวแล้วก็ไปญี่ปุ่นไปหลายที่ ตอนนั้นไม่ได้แจ้งไปที่ pastor เลยว่ามีการเจ็บป่วยมีอะไรก็มีในกลุ่มไฟพระวิญญาณที่รู้เรื่อง ก็พี่น้องที่สนิทกันที่ติด ที่ท้อง แล้วทีนี้ อยากไปที่จักรในวันอาทิตย์ วันนั้นน่ะ ไม่มีตังค่ะพี่น้อง ไม่มีตังแม้แต่จะเดินทางไปที่จักร ลูกสาวก็เลยบอกว่าข้างบ้านเราก็มีที่จักรเราเดินไปได้ไหม ก็ดีนะในเมื่อออนไลน์แล้วมันเหมือนกับว่าพระเจ้าเคลื่อนเราไปที่จักรพี่น้องพอไปเจอรู้ไหมคำหนึ่ง อาจารย์เขาถามอาจารย์ผู้ปกครองถามว่า อยู่มาทำไมที่จักรนี้ <laughs> อยู่ที่จักรไฟก็ดีแล้วอยู่มาทำไม แต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่มีตังค์เราบอกว่าเอาพระเจ้านำเรามาที่นี่วันนี้เราสะดวกมาที่นี่ แล้วเขาก็ถามถึงแฟนว่าแฟนคุณสบายดีไหมอ๋อแฟนป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายค่ะ เขาบอกงั้นเธอรีบกลับไปน้ำองุ่นใหม่เลย เธอหาอาจารย์คนเอกให้วางมือเพราะว่าที่นี่อ่ะก็คือความเชื่อยังไม่แข็งแรงพอ ตอมก็เลยแบบเหมือนพระวิญญาณก็ให้ตอมพูดออกไปว่าวันนี้พระเจ้าทรงนำมาที่นี่ตอมไม่เคยดูถูก ของประทานของอาจารย์แล้วการเจิมและไม่เคยดูถูกที่จากไหนวันนี้พระเจ้าให้มาที่นี่ก็มาที่นี่แล้ว
Yes.
น้องเขาก็ประกาศทางคริสตจักรเลยว่าให้อธิษฐานเผื่อครอบครัวตอมแล้วว่า pastor ที่ตอมแบบหนุนใจเขาอ่ะเขามีความกล้าที่จะมาอธิษฐานเผื่อครอบครัวตอมอ่ะวันนั้นก็เป็นวันที่แฟนแบบลุกขึ้นมาหาทำมาหากินได้ถึงยังไม่เต็มร้อยก็ลุกตั้งแต่วันนั้นนะคะพี่น้อง มีคนถวายเข้ามาแล้วต่อมไปวันนั้นอ่ะต่อมต้องบอกว่าต่อมเดินไปกับลูก3 คนไม่มีตังค์เลยพี่น้องแต่มีพี่น้องอ่ะ ที่เราไม่รู้จักอ่ะใส่ซองอ่ะ มาอวยพรตอนเราจะกลับบ้านอ่ะพี่น้อง แล้วก็อวยพรมาโอนมาทางบัญชีคือแบบมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์และก็ตรงกับวันที่แบบได้ iPad ค่ะ
Oh, wow.
ที่แบบว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อ่ะก็คือเราไม่มีอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งอ่ะสี่คนพ่อแม่ลูกอธิษฐานในวันที่แฟนรอก็หน้าค่ะตอมไม่มีทางเลยพี่น้องตอมอ่อนกำลัง
Yes.
ทางนี้พาวก็บอกอย่ามองที่ปัญหาสิลูก มองที่พระเจ้าแต่ตอมก็ยึดสู้อธิษฐานกันทุกวันนี้แฟนกินข้าวได้ออกไปวิ่งก็กลับมาพักผ่อน
Yes. Yes. Yes.
ก็มีแบบ ก็คือวันที่16นี้ก็จะพบหมอค่ะพี่น้องตอมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานดูแลแฟนดูแลลูกดูแลค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องในกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ยกเสียงขึ้นอธิษฐานเพื่อครอบครัวของเรา ตอมก็ขอ ยกพระเกียรติให้เป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว คือพระเจ้ารักเราทุกคนนะพี่น้องวันที่มองว่าเราจะไปต่อยังไง เงินก็ไม่มีกินแรงก็ไม่มีที่จะเดินแต่ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้ามาคือพระเจ้าเป็นเจ้าของทรัพย์ในที่ลับอ่ะ
Yes.
คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปทางเนี้ย หรือเราจะไปต่อยังไงแต่พระเจ้าบอกว่าไป
อืม
ไม่ต้องนอนอยู่บ้านไม่มีตังค์ ก็ต้องไปพอไปปั๊บ ด้วยความเชื่อฟังพระเจ้าตอบคำอธิษฐานก็รู้สึกมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วก็กินได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าคือแบบ การอัศจรรย์เกิดขึ้นในครอบครัวพระเจ้าตอบเมื่อก่อนคือเราแบบ มันเหมือนท่าทางเก่าก็จะประดีประดังใช่ไหมคะพี่น้องมันมาทุกทิศทุกทางสิ่งหนึ่งเราก็กอดขาพระเจ้าไว้แล้วก็พี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยนะ โอ้แล้วพระเจ้าแสนดีอ่ะเหมือนในเพลงที่เราร้องอ่ะพี่น้องจงขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าก็เป็นคำพยานชีวิตของลูกต๋อมกับลูกจอน เลยมามีก็ต้องเปลี่ยนจาก ต้อมมาเป็นจอน เพราะว่าคือจอนเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าทรงรักแล้วก็สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าใช่ไหมจ๊ะ ทีนี้ก็ได้มีการภละทางใจมาตลอดกับครอบครัวนี้ตั้งแต่รู้จักกัน นะจ๊ะเขาก็มีปัญหาที่นั้นปัญหาแต่ละข้อของเขาก็แก้ไขหลุดไปหลุดไปก็จะมีปัญหามาเรื่อยๆนั่นคือการทดลองในสภาพเรียกว่าจิตใจของครอบครัวนี้นะจ๊ะฉะนั้นให้มีความเชื่อ เพราะว่าถ้าเรามีความเชื่อแล้วเรายังอ่อนแอนี่พระเจ้า ก็ดูให้เราไม่ได้เต็มที่เต็ม 100% ฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อแบบไม่อ่อนแอแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เราต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้นั่นคือการทดลองมามีก็มีเป็นภาชนะที่หนุนใจเขาให้เขาเนี่ยครอบครัวเขามาเรียกว่าจุ่มหัวกันอะเอาหัวชนกันเลยก็ต้องบอกพิธีเขาหมดทุกอย่างว่าจะทำยังไงจับมือกันอธิษฐานกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาก็ดีขึ้นมาอีกระดับฉะนั้นชีวิตของจอห์นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะมองเห็น เขาเรียกว่าเขาขยันในการทำงานแต่เขาขาดความเชื่อ แล้วก็ลมพัดลมเพไอ้ตัวจากไปจากมาก็พาไปเจอเพื่อนฝูงไปดื่มเหล้าอะไรกันบ้างอันนี้ก็เป็นคนเมืองไทยที่อยู่แบบนั้นมันมีก็ดึงกลับเข้ามาอีกเราเรียกว่าใช้คำว่าดึงแล้วกันดึงกลับเข้ามาให้มาอยู่ทางนี้ของพระเจ้านะจนต้องพูดกันแบบหนักแน่นเลยว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายนะที่พระเจ้าจะให้ชีวิตใหม่กับเราถ้าเราไม่ busy กับพระเจ้าปั๊บเนี่ย busy กับโลกมนุษย์ก็คือสารพัดที่ไปทำเนี่ย มันจะหมดโอกาสก็ต้องหนุนใจกันแบบนั้นแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่พระเจ้าบอก ในสิ่งตรงนั้นนะจ๊ะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า busy กับพระเจ้านะจ๊ะและพระเจ้าก็จะ busy การให้กับเราอย่างมากมาย yes amen ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณลูกต่อมากจากที่เป็นพยานชีวิตนะคะจะดีมากค่ะรู้แล้วทำต่อไปนะลูกนะอธิษฐานให้กันและ